สวัสดีครับ วันนี้ดูเรื่องทฤษฎีกราฟนะครับ ทฤษฎี กราฟ Graph Theory G R A P H ทฤษฎีกราฟเนี่ยเป็นการพูดถึง เซตของ จุดและเส้นเชื่อมนะครับ จุดและเส้นเชื่อม ในภาษาอังกฤษนะครับ จุด ที่พูดถึงเนี่ย บางครั้งก็เรียกว่า vertex นะครับ vertex ถ้าเป็นจุดเดียวเป็นเอกพจน์ ก็เรียกว่า vertex ถ้าเป็นพหุพจน์หลายจุดก็เรียก vertices vertices นะครับ นอกจากเรียกว่า vertex แล้วก็บางทีบางเล่มก็เรียกว่า nodes node ถ้า node มากกว่าหนึ่งอันก็ nodes นะครับ บางทีก็เรียกว่า point เรียกจุดธรรมดาเนี่ยนะครับ point เส้นเชื่อมเนี่ย เรียกว่า edge E D G H edge ถ้าเป็นพหุพจน์ก็ edges นะครับ บางทีก็เรียก line ก็แล้วแต่นะครับ บางครั้งเรียก trail นะครับ trail ที่แปลว่าทางเดินนะครับ เรื่องทฤษฎีกราฟเนี่ยครับเป็นคณิตศาสตร์ที่ค่อนข้างใหม่เมื่อเทียบกับคณิตศาสตร์เรื่องอื่นๆ เช่น ทฤษฎีจำนวน แคลคูลัสหรือว่าฟังก์ชันเรื่องอื่นๆนะครับ กราฟที่พูดถึงในทฤษฎีกราฟเนี่ยครับไม่ใช่กราฟที่เกิดจากความสัมพันธ์หรือ ฟังก์ชันนะครับ นั้นเป็นคนละแบบกัน กราฟที่พูดถึงเนี่ยเป็นเพียงแค่การเชื่อมกันระหว่าง จุด 2 จุดหรือว่า node 2 node นะครับ เช่น ในสถานการณ์ในงานปาร์ตี้ที่เรามีคนอยู่ 2 คน เช่น A กับ B แล้วก็ A กับ B เนี่ยรู้จักกันก็จะใช้เส้นเชื่อมกันแบบนี้ หรือถ้ามีอีกคนหนึ่ง C มาอีกคนหนึ่ง แล้ว A รู้จักกับ B และ B รู้จักกับ C ก็ใช้เส้นเชื่อมแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของกราฟที่พูดถึงในทฤษฎีกราฟแบบนี้นะครับ จะไม่ใช่กราฟที่อยู่บนระนาบ x y แบบนั้นเป็นคนละอันกันนะครับ เรื่องกราฟถูกนำมาใช้ในแง่นี้โดยนักคณิตศาสตร์คนหนึ่งชื่อว่า J.J. Sylvester ตั้งแต่ในปี 1878 นะครับ จากสถานการณ์ในงานปาร์ตี้แบบนี้ก็บางทีก็พูดถึงเมืองระหว่างเมืองต่างๆครับ เช่นมีเมือง A เมือง B C D แบบนี้แล้วก็มีเส้นถนน เชื่อมกัน A ไป B B ไป C C ไป D B ไป D แล้วก็อะไรดี แล้วก็ A ไป D แบบนี้ แล้วก็ มี ความยาวของถนน ไม่เท่ากันอย่างเช่นนี้ 20 กิโลเมตร อันนี้ 30 กิโลเมตร ตอนนี้ 10 กิโลเมตร นี้ 20 กิโลเมตร แล้วก็อันนี้ 30 กิโลเมตร แล้วก็ใช้ทฤษฎีกราฟมาช่วยเพื่อแก้ปัญหาว่า เช่นอยากทราบว่าการเดินทางจาก A ไปถึง D โดยต้องผ่าน จุดอื่นด้วยผ่านทุกจุดเนี่ย เส้นทางไหนจะสั้นที่สุดก็ใช้ทฤษฎีกราฟเนี่ยมาช่วยนะครับ ก็เดี๋ยว เทปหน้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับ สวัสดีครับ